ใครเลือกเพลงนี้ให้หดูร้องคะแม่นี้โเพลงนี้พูดถึงใครอะลูกเพ่องพรจ้อยู่โอ้วพี่โอลน้องเพช์ที่ไหนนะคะเพลงนี้น้องร้องเพื่อมาสคคลาสโดยเฉพาะค่ะแต่ว่าเดี๋ยวมีพรุ่งนี้น้องไปเดบเทรนเนอร์ค่ะครูอ้วนขะเอาเพลงนี้ไปใช่ไหมคะ เอ่อเป็นเพลงบัรลังแม่ค่ะคุณโอ้โหอยากได้ยินจังเลยเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตามไปที่ออริจินัลเจนเนอร์หน่อจะไปฟังเอ้ย่าร้องบัรลังแม่เอ้ย่าจ๋าแล้วบันบรรลังแม่น้อจจงเอ้ย่าจำเนื้อเพลงได้ยังจำได้แล้วค่ะแล้วครับไอ้มันร้องอย่างไงนะั้นลึกวิ่ออกเลยนะร้องอยังไงนะลูกแผ่นฟ้าเบิองบ้ <c oughs> <c oughs> นั้นหลบลอยไปบนฟ้าคาวงามดิงฝันฝัน